สบายปะล่ะโอเคไหมนวดไม่นานนะ
เห็นว่าหา
คิดมาด้วยกันสัก3 นาที
3 นาทีนะ
นี่หนูอุตส่าห์นวดให้นกเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออ
หาแล้ว
กระโปรงนี่นวดไหม
ไม่
แต่ตรงนี้เป็นไงเหนื่อยไหมตรงเนี้ย ตรงนี้เมื่อยไหม
ไม่
ไม่เมื่อยนะโอเคจะได้ไม่นวด
หาแล้ว
ไม่ต้องสนใจ เราจะมาทำที่บ้านทางกัน
สบายป่ะ
ไม่
ก็สบาย
หา
แต่ก็ไม่สบายเท่า
ตรงนี้เป็นไง
ไง
ตรงนี้ไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง
อ๋อ
หาแล้วเห็น
ว่าจะทำก็วันนี้
โอ้ช่างมันเถอะเขาไม่โทรแล้ว บอกแล้วอย่าเก็บดีเก็บมัดซะอย่างดีเลย
แล้วที่กันเนี่ย
เออพอมัดแล้วก็บอกแล้วว่ามัน หาไม่ได้นะทีเนี้ย ไหวไหม ไม่ต้องติดใจนะ จะเมื่อยอะไรนักหนา เธอทำไม่ได้อย่างฉันหรอกเป็นไง เป็นไง เมื่อยตรงไหนอีกบอกคว่ำปะเนี่ยจะคว่ำไหม คว่ำไหม
ว่าง
เดี๋ยวเร็วๆเปลี่ยนท่าโหเวลายิ่งมีน้อยอยู่แหม ไม่รู้ใครเป็นทาสใคร จะวางนวดสักทีก็เรื่องมาก ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ดีขึ้นมั่งยังอ่ะ ดีขึ้นมั่งยัง พอแล้วให้บอกเลยนะ
พอแล้วเลข15แล้ว
เลข15พอแล้ว เนี่ย ท่าสุดท้ายไปโอ้ย ไว้วันพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่ผัดกัน โอ้